เอ้า มันรู้ไหมเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
พ่อ
พี่เมาเปล่า
ไม่เมา มีอะไร
พัทยามันเงียบนะลูกนะช่วงนี้นะ
ฮะ
พัทยามันเงียบนะดูได้แบบตาย
ก็ตามเศรษฐกิจอะพ่อ อันนี้โควิดด้วย
เออเพราะว่า
เงียบคนไม่มีเลยดู คนมาจากไหน โอ้
ใครวะ เฮ้ย
พ่อขับดีปะเนี่ย
เฮ้ยมันหาเรื่องเหรอ เอาไอ้หานี่ขับมาดีๆเดี๋ยว
เฮ้ยพ่อ
เดี๋ยวแม่งเจอเดี๋ยวมันเจอ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวใครอะเมาเปล่าเหมือนเมานั่นน่ะ
มองหน้าด้วยอะ มันป้ายเหลืองเนี่ยนะพ่อ
มันขับแท็กซี่นิสัยมันอย่างนี้เลยเหรอวะพัทยาเนี่ยเดี๋ยว ดูมัน
เอ้า
ไอ้นี่เมาเดี๋ยวพ่อจัดการเอง
เฮ้ยใจเย็น
เดี๋ยวต้องสั่งสอนนี่ต้องสั่งสอน
เอ้า
เดี๋ยว
เฮ้ยพ่อไม่ได้ทางนี้
เดี๋ยว
ขับตามมันทำไม
ไม่ได้ตามมันไปก่อนตามมันไปก่อน
เฮ้ย แล้วดูมันเอาดูมัน
ดูมันดูมันดูมัน
คนตีนน่ะ
ดูมันดูมันไอ้นี่
เอ้า
เมาเปล่าเมาเปล่า
เฮ้ยพ่อ
เดี๋ยวสั่งสอน
ใจเย็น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 
ดูเฮ้ยเหมือนมันหาเรื่องเรานะลูก
ไม่เมื่อกี้พ่อขับดีหรือเปล่า
ขับดีขับมาเฉยๆเนี่ยก็จะตรงไปนู่น
ไม่ถ่ายคลิปไว้อยู่ถ่ายคลิปไว้พอดีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงของมันวะเนี่ยเอาจริงดิ
เมา
พ่อใจเย็นนะพ่อใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวต้องสั่งสอน เฮ้ยเมายังไงก็เมาอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้มันผมคิดว่ามันกวนตีนแล้วแหละ
เหรอ
ดูดิดูดิดูสภาพเฮ้ยมันจะเลี้ยวป่ะเนี่ย
เฮ้ยมันเลี้ยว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 
พ่อ
ฮะ
ใจเย็นมันถ้ามันไปเรียกเพื่อนน่ะ
ไม่ต้องกลัวคนเดียวยังไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพ่อเคลียร์เราสองคนหนูกลัวทำไมลูก
ตัวมันใหญ่นะ
ตัวใหญ่กลัวอะไร
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยผมว่ามันรู้ไหมเนี่ยเฮ้ยเหี้ยเกือบล้ม
เดี๋ยว
น่าจะล้มนะเมื่อกี้
เออผมหน้าถ้าล้ม
ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้อย่าถ่ายไว้อยู่
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายเป็นหลักฐานถ่ายเป็นหลักฐาน ถ่ายเป็นหลักฐาน ถ่ายเป็นหลักฐาน
ดูดิมันก็เหมือนไม่คนเมานะมันก็มองเลย
บอกเรียกมันหยุดเลยดีกว่าไหม
ใจเย็นพ่อ
ฮะ
มันรู้ไหมเนี่ย
ฮะ
เอา
เฮ้ยมันจอดเฮ้ย
เอา
เคลียร์
มัน
อย่างนี้ต้องเคลียร์อย่างนี้ต้องเคลียร์ อย่างนี้ต้องเคลียร์
พ่อ
เดี๋ยว
พ่อ เอามันจอดแล้ว
กลัวเดี๋ยว
พ่อแป๊บนึง
พี่เมาเปล่า
ไม่เมาผมมีอะไร
มีกล้องมีกล้องครับมีกล้องมีกล้อง
มีหลักฐานเดี๋ยว
พ่อ
มีอะไรมีอะไร
พ่อรอด้วย
เดี๋ยว
มีอะไร
ครับใส่หมวกกันน็อกด้วยนะพี่นะขับมอเตอร์ไซค์พี่นะ
พ่อ
พี่ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะพี่นะ
อ๋อ
ครับพี่เพื่อความปลอดภัยครับพี่
นี่
มี
สีดำนี่
เตรียมมาก็ไม่บอกใส่แมสด้วยนะพี่นะ
โอเคโอเค
ใส่
เออว่ามีอะไร คุณดูเยอะแยะเลย
เพื่อความปลอดภัยพี่นะ
โอเคโอเคดีดีดี
โควิดรอบสองอันตรายพี่นะ
โอเคโอเค
ถ่าย
ได้เลย
เชิญครับเชิญเชิญขับรถปลอดภัยนะพี่นะ
โอเคโอเค
ใส่นี่นะครับใส่ครับ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
พ่อ
ว่ามีอะไร
โอ้พ่อกู
เดี๋ยวก็กู
ไปเร็วขึ้นรถเร็ว
ไม่เอาจริง
ไหนบอกไม่กลัวไง
ไม่ต้องกลัว คนเดียวยังไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพ่อเคลียร์เราสองคนหนูกลัวทำไมลูก ดีนะกูบอกไหวพริบทัน
โอ้โห
สวัสดีครับ ขอฝากช่องซาไกไมเคิลด้วยนะครับ ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ผมชอบกดกระดิ่งนะครับ ผม subscribe ด้วยนะครับ ครับผมพวกเรารักกันรักกันนะครับ
โอเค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 
รักกันแล้วครับเป็นเพื่อนกันแล้วครับ โอเคครับผม